มื้อนี้เฮ็ดขนมจีนเนาะค่ะ เมื่อกี้นี่เพิ่งตำพริกแกงแล้ว ก็เลยเอามาคลุกเข้ากับปลานะคะ ปลาที่แกะไว้ มื้อนี้ได้ปลาดุกกับปลาหมอนี่แหละค่ะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ อื้อหือ เสียงดัง พริกแกงถ้าเราตำเองเขาจะหอมค่ะ เครื่องแกง เครื่องแกงก็มีกระชาย หอมกระเทียม ตะไคร้เนาะค่ะ ใบมะกรูด ตำใส่นำกัน มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดน้ำยากะทิไหมคะมื้อนี้ ตำเองมันจะหอมมากเลยค่ะ แต่ว่าเครื่องแกงตลาดน่ะบ่หอม รู้สึกว่าเขาสิมี สีผสมอาหารด้วย แต่ว่านี่บ่มีเด้อค่ะสีผสมอาหาร เดี๋ยวพอก่อนค่ะระดับนี้ก็พอทำน้ำยาขนมจีนค่ะ วันนี้ทำน้ำยากะทิ ใช้กะทิกล่องนะคะ สองกล่อง เดี๋ยวรอให้เขาแตกมันก่อน พอดีแก๊สหมดพอดีเลยวันนี้นะคะ ไฟก็ไม่ได้ดั่งใจเหมือนกับไฟแก๊สเนาะ รอสักครู่เคี่ยวให้เขาแตกมันก่อนค่ะ อืม ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดเดียว เพราะว่าน้ำต้มปลาร้าก็มีรสเค็มอยู่แล้วค่ะ ก็เลยใส่เกลือนิดเดียว แตกมันได้ที่แล้วใส่เครื่อง ที่เราตำปลานะคะ กับพริกแกง ใส่ด้วยกัน
แม่ทำอะไรอ่ะ
ยายทำน้ำยาขนมจีนลูก
อร่อยไหมหนูขอกินด้วย
ได้ครับได้ครับ หนูชอบใช่ไหมขนมจีน อืม รอสักครู่ค่ะ เคี่ยวจนกว่าเขาจะได้ที่นะคะ แล้วค่อยเติมน้ำที่เราต้มปลาลงไปอีกรอบหนึ่ง อืม หอมกรุ่นเลย หอมกะทิ หอมเครื่องแกง หอมพริกแกงค่ะ พริกแกงเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นแบบหยาบๆนะคะ บุบบับบุบบับดีนะ ถ้าเราเคี่ยวได้ที่เขาจะมีสีสวยนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้ว เติมน้ำต้มปลาร้าลงไปนะคะ เติมน้ำต้มปลาร้าลงไป อืม หอมมากเลย หอมมากเลยเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนอ้าวสีสันสวยงามมากเลย เติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ เติมน้ำล้างครกลงไปที่แล้วเราขอโรยหน้าด้วยกะทิสดนะคะ เพราะว่าเราเน้นกะทิความอร่อยจากกะทินะคะทุกคน ถ้าทำแบบนี้สีเขาจะสวยมากค่ะ สีของ ขนมจีนน้ำยาขนมจีนจะสวยค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักเข้าไป ผักก็คือ ใบหอมนะคะ อืม น่าอร่อยเลยหอมกรุ่นเลย สูตรนี้จะทำประจำค่ะ สูตรโรยหน้ากะทินะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ใครมีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นแต่ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบ ไอ้ฟุตไก่ก็ไม่ชอบ ชอบบ้านๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ เติมผงนัวไปนิดนึง เมื่อกี้นี่ลืม ลืมเติมผงนัวไปนะคะ แล้วก็เรียบร้อยเลยค่ะ ไปราดขนมจีนทานกับกะหล่ำปลีอร่อยเลยค่ะ ทุกคนมาแซ่บด้วยกันนะคะร้อยแล้วค่ะ ได้ความหวานความมันจากกะทินะคะ อืมหอมกรุ่นเลย น่าทานมากเลยค่ะทุกคน หอมกรุ่นเลย สีสันนี่สวยกว่าใน จออีกนะคะ ในหม้อจะสวยกว่าในจออีก มาค่ะมาทานด้วยกันทีนี้เดี๋ยวไปเอาขนมจีนมาก่อนค่ะ